พระธรรมหนึ่งซามูเอล บทที่สิบแปด เมื่อดาวิดกราบทูลซาอูลเสร็จแล้ว โยนาธาน รู้สึกผูกพันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับดาวิด เขารักดาวิดเหมือนรักตนเอง ตั้งแต่วันนั้น ซาอูลเก็บตัวดาวิดไว้ ไม่อนุญาตให้เขากลับไปหาบิดาที่บ้าน และโยนาธาน ทำพันธสัญญาเป็นเพื่อนแท้กับดาวิด เพราะเขารักดาวิดเหมือนรักตนเอง โยนาธาน ถอดเสื้อคลุมที่สวมอยู่ยกให้ดาวิด พร้อมทั้งเสื้อตัวใน ดาบ ธนู และเข็มขัด ซาอูล มอบหมายให้ทำการใดๆ ดาวิด ก็ปฏิบัติจนสำเร็จลุล่วง ซาอูล จึงแต่งตั้งดาวิดให้มีตำแหน่งสูงในกองทัพ ซึ่งเป็นที่พอใจของบรรดาทหารของซาอูล และประชาชนทั่วไป ขณะที่กองทัพอิสราเอลผู้มีชัย กำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากที่ดาวิดได้สังหารชาวฟิลิสเตียแล้ว มีผู้หญิงจากหัวเมืองทั้งปวงของอิสราเอล ออกมาเฉลิมฉลองต้อนรับกษัตริย์ซาอูล ร้องเพลงและร่ายรำด้วยความชื่นชมยินดี เล่นรำมนาและดีดพิณ พวกเขาร่ายรำและร้องเพลงว่า ซาอูลฆ่าศัตรูนับพัน และดาวิด ฆ่าศัตรูนับหมื่น ซาอูลทรงพระพิโรธยิ่งนัก บทเพลงร้องรับนั้นทำให้พระองค์ไม่พอใจและคิดว่า พวกเขายกย่องดาวิด ว่าฆ่าคนเป็นหมื่นๆ ส่วนเราแค่พัน ต่อไปเขาจะได้อะไรอีกถ้าไม่ใช่อาณาจักรนี้ นับแต่นั้นมาซาอูล ก็ทรงจับตาดูดาวิดด้วยความอิจฉาริษยา วันรุ่งขึ้นวิญญาณชั่วจากพระเจ้าเข้าสิงซาอูล ซาอูลทรงพร่ำเพ้ออยู่ในวัง ขณะที่ดาวิดเล่นพิณถวายเช่นเคย ซาอูล ทรงถือหอกอยู่และรำพึงว่า ข้าจะตรึงดาวิดให้ติดกำแพง แล้วทรงพุ่งหอกเข้าใส่ดาวิด แต่ดาวิด หลบได้ทั้งสองครั้ง ซาอูลเกรงกลัวดาวิด เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับดาวิด แต่ทรงละจากซาอูลไป ซาอูล จึงให้ดาวิดออกไปให้พ้นหน้า โดยแต่งตั้งให้เป็นผู้บังคับกองพันนำทหารออกไปรบ ดาวิดประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกด้าน ทั้งนี้พระองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับเขา เมื่อซาอูลเห็นว่าดาวิดประสบความสำเร็จเช่นนั้น ก็ยิ่งเกรงกลัวดาวิดมากขึ้น แต่คนทั่วทั้งอิสราเอลและยูดาห์รักดาวิด เพราะดาวิดเป็นผู้นำพวกเขาออกไปรบ ซาอูลตรัสกับดาวิดว่า เราพร้อมจะยกเมราบลูกสาวคนโตของเราให้เป็นภรรยาของเจ้า แต่เจ้าจงรับใช้เราอย่างกล้าหาญ และต่อสู้ศึกสงครามขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะซาอูลดำริว่า เราไม่ต้องลงมือเอง ปล่อยให้พวกฟิลิสเตียกำจัดเขาดีกว่า ดาวิดทูลซาอูลว่า ข้าพระบาทเป็นใครกัน ครอบครัวของข้าพระบาท หรือตระกูลของบิดาของข้าพระบาทเป็นอะไรในอิสราเอล ที่ข้าพระบาทจะได้เป็นถึงราชบุตรเขย แต่เมื่อถึงเวลาที่จะยกเมราบราชธิดาของซาอูลให้แก่ดาวิด ซาอูลกลับยกนางให้แก่อาดริเอลจากเมโหลา ฝ่ายมีคาลราชธิดาของซาอูลหลงรักดาวิด ซาอูลทรงยินดียิ่งนัก เมื่อได้ทราบเรื่องนี้ ซาอูลดำริว่า เราจะยกนางให้เขา จะได้ใช้นางล่อเขา และยืมมือพวกฟิลิสเตียเล่นงานเขา ซาอูลจึงตรัสกับดาวิดว่า นี่เป็นโอกาสอีกครั้งที่เจ้าจะมาเป็นลูกเขยของเรา ซาอูลจึงสั่งมหาดเล็กว่า จงไปพูดกับดาวิดเป็นการส่วนตัวว่า ดูเถิด กษัตริย์ซาอูลทรงนิยมชมชอบท่านมาก ข้าราชบริพารทุกคนก็ชอบท่าน บัดนี้จงมาเป็นราชบุตรเขยเถิด พวกเขาก็บอกข้อความเหล่านี้แก่ดาวิด แต่ดาวิดตอบว่า ท่านคิดว่าการเป็นราชบุตรเขยของกษัตริย์เป็นเรื่องเล็กหรือ ข้าพเจ้าเป็นเพียงคนจนที่ไม่มีใครรู้จัก เมื่อคนรับใช้ของซาอูลมาทูลรายงานตามที่ดาวิดกล่าว ซาอูลก็ตรัสว่า จงบอกดาวิดว่า กษัตริย์ไม่ต้องการสินสอดอะไร นอกจากหนังหุ้มปลายองคชาตของชาวฟิลิสเตียร้อยคน เพื่อเป็นการแก้แค้นศัตรู แผนการของซาอูลคือ ยืมมือชาวฟิลิสเตียกำจัดดาวิด เมื่อมหาดเล็กนำความนี้มาแจ้งดาวิด เขาก็รับข้อเสนอนี้ด้วยความยินดี ฉะนั้นก่อนถึงเวลาที่กำหนดไว้ ดาวิดกับพรรคพวกก็ออกไปสังหารชาวฟิลิสเตียสองร้อยคน และนำหนังหุ้มปลายองคชาตครบจำนวน มาถวายแด่ซาอูล เพื่อเขาจะได้เป็นราชบุตรเขย ซาอูลจึงทรงยกมีคาลราชธิดาให้แต่งงานกับดาวิด เมื่อซาอูลทรงตระหนักว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับดาวิด ทั้งมีคาลราชธิดาของซาอูลเองก็รักดาวิด ซาอูลก็ยิ่งกลัวดาวิด และเป็นศัตรูกับเขาไปตลอดชีวิต ทุกครั้งที่นายทัพฟิลิสเตียรุกเข้ามาโจมตี ดาวิดจะประสบความสำเร็จในการต่อสู้กับศัตรูมากกว่าทหารอื่นๆของซาอูล ชื่อของดาวิดจึงเลื่องลือไปทั่ว